ครับพี่ชันวุฒิครับ
ครับผม
ทราบว่าความสำเร็จจากการที่พี่นำไปใช้กับวัวนมเนี่ยได้รับความสำเร็จเนี่ยชัดเจนละ
ครับ
ทราบว่าก่อนหน้านี้นะฮะพืชของพี่เนี่ย นะฮะด้านหลังเนี่ยก็คือ เป็นไง
มัน <coughs> อาการคือว่าผมปล่อยน้ำขี้วัวลงไปมากเนี่ย
อ่ะ
มันเหมือนกับว่ามันมีเชื้อราแล้วก็ทำให้พืชตาย
โอ้โหนี่คือจากที่ว่าเอาน้ำไปล้าง เนี่ยพื้นแล้วก็มีขี้วัวออกไปด้วยเนี่ย
ครับผม
คือพืชเนี่ยแห้ง
แห้งคือว่ามันได้รับปริมาณที่มากเกินไป แล้วก็ถือว่าจะเหลืองตาย
ก็คือเห็นชัดๆละ
ครับผม
แล้วพืชอะไรที่มีอยู่ด้านหลังนี่คือทำเกี่ยวกับด้านไหนบ้างฮะมีพืชอะไร
คือก็มีหญ้าเนเปีย
มีหญ้า
หญ้าเนเปียหญ้าขน
ครับ
หญ้าเนเปียน่ะเขาเหลืองครับเหลืองก็จะตายครับ
ก็คือจริงๆแล้วพืชเนี่ยก็คือเอามา
ให้เลี้ยงสัตว์เนี่ยครับ
เลี้ยง คือปลูกเอง
ปลูกเองครับ
โอ้โหนี่ถือว่าไม่ได้รับความสำเร็จนะ
ครับผลพลอยได้
แล้วความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากเอาโกฟีดมาใช้แล้วก็น้ำเหล่านี้ ก็มีโกฟีดอยู่ในมูล
<laughs> ในน้ำครับผม
แล้วก็ไหลไปเช่นเดิมเลยนะ
ไหลไปเช่นเดิม
แล้วเกิดอะไรขึ้น
คือพอไหลปุ๊บนะครับ ไอ้หญ้าที่เคยเหลืองครับกลับฟื้นตัวขึ้นมาเริ่มเขียวเหมือนปกติครับ
ครับ โอ้โหท่านผู้ชมฮะอันนี้คือจากปากพี่ชันวุฒินะบอกว่าความสำเร็จที่เป็นผลพลอยได้
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าเห็นชัดเจนเลยพืชเนี่ยก็คือได้รับ
โกรฟีดด้วย
โกฟีดไป จากการที่อยู่ใน
อยู่ในมูลสัตว์
มูลสัตว์นี่นะ
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับอันนี้คือเป็นอีกตัวอย่างเนี่ยนะที่ท่านที่มีการปลูกพืชถ้าหากว่าเลี้ยงสัตว์อยู่นะฮะน้ำนะครับที่ชะล้าง ปฏิกูลนะพวกมูลสัตว์อาจจะเป็นมูลหมูมูลวัวเนี่ยนะ
ครับผม
ได้รับความสำเร็จชัดเจนเช่นกันนะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกท่านผู้ชมที่มีอาชีพเกี่ยวกับพืชบ้างนะคิดว่าจะช่วยได้ไหมฮะ
ครับ <coughs> คิดว่าช่วยได้100%ครับคือหนึ่งครับมันจะไปช่วย ฟื้น
ก็คือพืชที่เรียกว่ามีปัญหาเนี่ย
มีปัญหาอยู่คือจะฟื้นตัวขึ้นจะเจริญเติบโตได้ใหม่
ก็ คือรากเอยต้นเอยใบเอย
ราก เอ้ย ครับผม
จะงอกจะเขียวขึ้น
ครับผม
เห็นชัดเจน
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับสิ่งดีๆจากโกฟีดให้ท่านผู้ชมได้พิจารณานะครับว่านอกจากจะใช้กับสัตว์แล้วพืชก็ได้รับความสำเร็จด้วยนะครับ